เมลอน มีอะไรอ่ะ ไอ้ pumpkin คิดว่าเราสร้างไอ้เจ้าไททันมาแล้วมันจะมีประสิทธิภาพยังไงเหรอ เมื่อกี้มึงพูดว่าเลยนะ เว้ยได้ไงตู อ้า แล้วฉันก็ได้ผลิตไอ้เจ้าเนี่ยแหละ เนี่ย ไอ้เจ้ารถสอดแนม สอดแนมพวก monster ได้โคตรดีเลย ตรวจพบสิ่งแปลกปลอม ตรวจพบสิ่งแปลกปลอม เสียงเหี้ยอะไรวะ จะรู้ไหมอะ เออ ไปข้างหลังมึงอะ ฮะ แววแวว เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันอะไรวะเนี่ย โหเฉย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทำลายแม่งเลย อ้า เฮ้อ อะไรเนี่ย ฮ่าฮ่า เฮ้ย ไอ้เล็กเอ้ย ฉันจะต่อยแก อ้า โคตรหนักเลย เฮ้ย ซุปเปอร์เมลอนนายนี่โคตรเจ๋งเลยนะ เอ้ย อะไรลอย อะไรลอยผ่านตาไปเมื่อกี้วะ ไม่รู้ ไม่รู้ดิ เออ เราคุยกันต่อเลย นี่แหละจะเป็นงานชิ้นใหม่ โอ้โห ยิงโคตรรัว โอเค เดินไปเลย มันลุย มันยิงรัวชะมัด ยิงมัน ยิงมัน ยิง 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 monster เร็ว ยิง monster ยิง monster ทำไมไม่เป็นเลยเลยวะ ก็แกมันกากยังไงล่ะ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย นี่แกบ้าหรือเปล่า โอ้ย ไอ้นี่ ไอ้รถถังบ้าเอ้ย โอ้ย รถถังอะไรวะเนี่ย มีแต่เหล็ก แต่โคตรโหดเลย โอ้ย ผลักฉัน มันผลักฉันอ่ะ ฉันมาช่วยแล้ว โอ้ย ไอ้บ้านี่มาช่วยแล้วเหรอ เฮ้ย ไอ้ไททันเมลอนแมน เมลอนนะไม่ใช่ไอรอน เออ เรียกถูกแล้วนี่ แกตายไปซะ เวรแกตู อ้า ไอ้รถถังบ้ามันจะยิงกูทำไมเนี่ย โอ้ย ขอโทษที คุยกัน นี่แน่ มันอยู่ไหนวะ อยู่นี่ เฮ้ย สายตาสั้นลงมา เอา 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 หนากันแบบนี้ไม่เกรงใจปืนที่อยู่ในมือก่อนเลยไหม ไม่อะ เอาเฮือ อ้า เอาเฮือ อ้า อ้า ตาย ยังไม่ตายหรอกนะ ผมมาช่วยแล้วครับ ท่าน นี่แน่ ยิงไปเลย โอ้ย ไอ้บ้านี่ ไอ้เด็กว่า เฮ้ย แกว่ายังไงนะ นี่แน่ โอ้ย เจ็บนะ เฮ้ย แกนี่มันบ้าจริงๆ ผมมาช่วยแล้วครับท่าน หยุดนี่แน่ อ้อ นี่แกทำบ้าอะไรเนี่ย ไอ้เจ้ากอบเอ้ย เออ กอบบ้าอะไร กอบเก็บบอมนี่ โอ้ย โอ้ย แล้วแกก็ได้ไปตายซะ นี่เนี่ย อ้าว โอ้ย เจ็บว่ะ อ้าว เว้ย ยังไงทำ นี่อีลูกน้องบ้าเอ้ย แกทำเพื่อนฉัน แกตาย เอายิงไปโดน อ้า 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 กูตาย นี่ บ้าเอ้ย ผมกระโดดมาช่วยแล้วครับท่าน อึดเยอะนี่นะฉี่เลย โอ้ย ใครมาฉี่หลังฉันวะ เฮ้ย ออกไป อ้า เฮ้ย มาสู้กันต่อเลยไหม เออ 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 ทำไมจะเป็นอย่างนี้ เออ นี่แกทำบ้าอะไร นี่แกจะเล็งปืนหาฉันเหรอ เออ เฮือ ไม่มี เออ เฮือ ตาย มีทางสำหรับแอะ ออกไปดิ โอ้ย กูจะไป ฮะ ซ้ำศพไปดิ นี่เนี่ย เออ เฮือ นี่เนี่ย ไม่มีใครซ้ำศพเท่าฉันแล้ว นี่เนี่ย เออ เฮือ ท่านเมลอน ว่ายังไง บอกมาเลย เออ ถ้าเราผลิตยาเมลอนในนี้มันจะไม่ส่งผลเสีย มันจะส่งผลเสียได้ไงอะ มาขึ้น โอ้ย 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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันตกวะ นี่ร้ายแรงโน้มถ่วงนะเนี่ย เอ้ย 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 เฮ้ย มันขึ้นมาดิ ไม่ขึ้นแล้ว วัวแค่นี้ เอ้ย เออ เฮือ คอหัก เว้ย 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 มันจะเว้ย เว้ย เฮ้ย เว้ย ขึ้นมาเว้ย เดี๋ยวนี้มันเกิดมาอะไรขึ้นวะเนี่ย นี่มันเกิดมาอะไรขึ้น เออ กูอยู่นี่ ยังไม่ตายหรอก นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย นี่แน่ นี่แน่ อาละวาดไปเลย ไอ้ย มันอย่าอาละวาดนี่ ยิงแม่มนี่ โอเค ไปกันต่อเลย แววแวว รอกูด้วย กูอยู่นี่ ฮ่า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 อะไรวะเนี่ย เฮ้อนี่แกยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย ฉันอยู่บนคาแกยังตายเลย ยังไม่ตายง่ำ เออใช่นะ แต่มันลามไม่มาถึงสมองฉันหรอกนะไอ้โง่ เอาทำไมกูเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ย บ้าดิยิงเลย โอ้ยยิงโดนพี่ ยิงโดนท่านขอโทษที ไม่เป็นไรอย่าฉันยิงอีกโดนเลยโอ้เฮ้ยลูก กูไม่ใช่ลูกกูเป็นลูกกระจัก โอเคไม่เป็นไรนะไปรักษาก่อนจะฉัน ควบคุมที่นี่เอง แววแววนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย ว้าว เอ๊ะ เฮ้ยช่วย ฉันจะยิงแกไม่หยุด จนกว่าแกจะตาย ไอ้นี่ก็ชาร์จเร็วๆหน่อยดิ เอาเฮ้ย คือมันชาร์จไม่ติดนะแฮ่ๆแล้วแกก็ตายไปซะนี่แกไม่ตายอีกเหรอเนี่ย โอ้ยนี่เนี่ยตายไม่ตายก็บ้าแล้ว โอ้ยเอ้าเฮ้ยแกไปไหนวะอ่ะโอ้ย เชี่ยแน่โอ้ย ศพใครวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยอย่าแช่ โอ้ยอีกแล้วเหรอวะ โอ้ย มันที่อยากแช่เลยโอ้ย แช่เนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ระเบิด เฮ้ยอะไรวะ อย่างนี้มันต้อง ตูมไปซะตูม โอ้ย นี่เนี่ยแล้วก็เตะกลับไปสิ แล้วตัวฉันนะอยู่นี่ สร้างเรื่องอ่ะ โอ้ยมันอยากสร้างเรื่องมันจะทำยังไงอ่ะ โอ้ยเอ้ย โอ้ยไม่โดนอีก ชุดฉันสีดำหมดเลยเนี่ย ดีเกตเบอร์เลย นี่เนี่ย ทำบ้าเลยเหรอทำบ้าเลยเหรอทำบ้าเลยเหรอเออเฮ้อเออเฮ้อกูตายแล้วเออเฮ้อกูตาย เออเฮ้อเป็นยังไงบ้างเพื่อนโอ้โคตรหนักเลยไอ้นิวเคลียร์ว่าที่ฉัน ขนมันที่ฉันขโมยมาจากกลุ่ม คนทำดีอ่ะ โอเคแต่ฉันจะตายอยู่แล้วนะ โอ้จะตายจะเตยอะไร ใครมันเอา นิวเคลียร์ฉันไป แกได้ตายแน่เฮ้ย อ้า มาอยู่นี่กันนะโอ้โอ้โอ้ โอ้ย นี่เวลาฉัน จะสู้รบปกติฉันต้อง อมตะไม่ใช่เหรอ คือช่างมันอะ แต่ฉันก็อมตะอยู่แล้วนี่ นี่เลย โยนทิ้งไปซะเอา จะเอาอะไรเนี่ย โอเคไปเลยเลย นั่นไงเพื่อนข้างหลังอะ เพื่อนข้างหลังอะอ้า เป็นยังไง เอานิวเคลียร์ฉันมา นี่นะ ออกแล้ววะ เฮ้ยมันมีตัวออกแล้ววะอ้า เอา ค้าง ค้าง ค้างจริง โอเคดีนะฉันย้อนอดีตได้แล้วเนี่ยเลยนะ เออชิมตาฉัน นี่แน่ ทางนายเดิมเลยคือตูม คราวนี้ฉันจะไม่โจมตีแบบหมู่นะอ้อเฮือ แต่หัวขาดเป็นหมู่เลยแค่ต่อยเนี่ยแค่ต่อยเนี่ยนะพวกแกนี่มันบ้าพวกแกนี่มันโง่จริงๆเลยนะ แค่ต่อยอะไปทำอะไรได้วะ นี่เนี่ยเอานิวเคลียร์โต๊ะสงสัยด้วย แล้วก็นี่อีก โอ้ย นี่เนี่ยเอานิวเคลียร์ขนกลับบ้านแล้วเพื่อนฉัน โอ้ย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  เอานิวเคลียร์กลับบ้านอืดย่า สบายไหมเพื่อน ฉันก็บอกแล้วว่าอย่ามาเล่นน้ำเดี๋ยวท่านเมลอนก็มาด่าว่าอู้งานกันหรอกโอ้ยท่านเมลอนเขาโง่มึงว่ายังไงนะ โง่ ได้ เดี๋ยวฉันขอโทรหาแป๊บหนึ่งจะบอกนะมึงจะโทรหาใครฮัลโหล ฮัลโหลมีอะไรไอคอน ไอพัมกินมันบอกว่าเมลอนโง่ ได้เดี๋ยวกูจะไปจัดการมันให้เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะตอนที่ฉันไม่อยู่อ่ะ ไอ้โง่ เออฉันแค่พูดเล่นๆนะ เพราะเอาโหเฮ้ยแกพูดแล้วคือ แต่พวกแกทั้งสองอ่ะเลิกอู้งานกันได้แล้ว มาทำภารกิจแล้ว ไม่ไปก็ได้วะก็บอกแล้วว่าต้อง ก็บอกเลยเดี๋ยวท่านมาเฮ้ยมึงพูดว่าอะไรนะ โอ้ยแกนี่มันลูกเล็กว่ะ แกตายไปซะแกมันลูกเล็กขนาดพี่แกยังทำอะไรไม่ แกฉี่เชี่ยเลยเนี่ยเอ้ยแกฉี่เลยเนี่ยโอ้ย ออกไป โอ้ยแกนี่มัน เนื้ออยู่ไหนเนื้อก็อยู่กับแกไง อ้อ เฮือ แก จงตายซะ อ้า ก็ตายแทน เออ เออแกจงตายซะเพราะว่าแกเป็นคนที่ทำให้โลกนี้นั้น มีแต่ความตาย คิดว่าฉันจะหยุดง่ายๆเหรอไอ้บ้าไอ้เจ้าโง่เอ้ย เฮ้ยแกมันแรงไม่เท่าฉันหรอก แกโง่แกมันโง่แกมันเป็น คน ขี้แพ้แกมันเป็นคนกากเฮ้อเฮ้อแล้วอะไรติดหลังฉันเนี่ย เฮ้อไหนขอดึงมาหน่อยสิ อ้า กูตายไงวะ ทำไมกูแยกออกเป็นส่วนๆไม่บอกหรอกแต่แกตายไปก็ดีแหละ พูดคำเดิมเลยดีกว่า EP ก่อนก็พูดนี่นะอ้าคือ โอ้ยพวกผมนั้นบาดเจ็บเยอะมากทำไมแกบาดเจ็บล่ะ ก็ไอ้พวกนั่นน่ะไอ้พวกขี้เนี่ยมันเตะฉันกระเด็นไปโดนเสาแบบนั้นน่ะแบบไหน แบบนู่นเหรอแบบกำแพงอ่ะ <coughs> ใช่ไอ้เจ้ายักษ์อ่ะ มันเตะฉันอ่ะไอ้เจ้าบัวของไอ้พวก เจ้าตัวก๊อปฉันอ่ะ มันเตะฉันแบบว่าไปถึงนู่นเลยแล้วฉันก็บาดเจ็บเยอะมากในขาแขนขาเดี๋ยวฉันต้องลากแขนมาอีก โอ้ยไอ้บ้านั่นนี่เดี๋ยวฉันจะส่ง หน่วยสอดแนมส่ง อะไรนะ รถถัง2 คันและ ไททันเมลอนแมน ได้เลยนายไป ได้เลย เดี๋ยวนายไปรักษาก่อนนะได้เลยโอ้ยเดินดีๆหน่อยดิ โอเคพวกนายทั้งหมดนั้นไปได้เลยที่คามันมาจากไหนก็จะมันมีความเป็นรถถังอยู่อ่ะไปได้นายไปเลย โอเคเดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องก่อนนะ โอ้ยมันสตาร์ทจากแท้ โอ้ย แววแววกูไปก่อนแล้วนะ ใครจะรอวะ ไม่รู้แต่กูช้าสุดแล้ว ไม่กูช้ากว่าอีกอะไรเนี่ยเอาเฮ้ย โอ้ย เครื่อง เอา ไปทางนี้สิไม่ไปอะไรไปทางไหนโอ้ยอีโอ้ แกนี่มันบ้าจริงเลยนะอีท้องฟ้าเอ้ยว้า ฉันจะจัดการแก ฉันจะปิดชีพแก ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ฉันมาช่วยแล้วโอ้ยจะแกว่าเลย โอ้เกือบตายซะแล้ว ดีนะฉันมาบอสจะมาช่วยฉันอะโอ้ย เออเยอะโอ้ยทำไมฝูงซอมบี้มันเยอะแท้ ฉันฆ่ามันเองอะนี่เนี่ย ซ้ำศพไปดิผมไม่ตาย นี่เนี่ยไอตัวสุดท้ายจะดูไม่ตายมากที่สุดเลย ก็ทำให้มันตายไปก่อนไปแล้ว เออเหยียบหัวมันนะไปแล้ว โอเค แก มันถึงเวลาตายของแกแล้วสิ เวลาตายอย่างนั้นเหรอฉันไม่เข้าใจเลยว่าเวลาตายคืออะไร แต่แกตายไปก่อนเลยฮะแกไม่รู้จักคำว่าตายไม่ใช่ไม่ฉันไม่รู้จักคำว่าเวลาตาย แต่แกก็ตายไปซะโอ้ยโอ้ยจะมาช่วยแล้วครับลูกพี่อาเฮือ ลูกพี่ลูกเพ้ออะไร จิ้ม หน้าไปดิอ้าวเฮือ ไปเลยจ้าใครจะรอดเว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 จะเวจะเปเวเฮ้ยมันได้ยินเสียงอะไรสักอย่างเฮ้ยช่างมันเถอะ เออมันก็น่าจะเป็นแค่เสียงในหูฉันเฉยๆโอเค แล้วนี่อะไรไม่รู้จ้า โอเคตอนนี้มันไม่รู้ตัวว่าฉันนั้นสอดแนมมันไปแล้วว่ามันกำลังทำอะไรฮ่าฮ่าฮ่า สอดแนมสอดแนมอะไรวะ เหมือนได้ยินเสียงเขาว่าสอดแนม ช่างมันอะสอดแนมสอดแนมอะไรวะฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ยสดๆและอันนั้นคืออะไรอ้าเฮือล่อนแตวแนวแนวแนวแตวแนวโอเค เว้เว้ เว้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 คือเกิดไปเกิดเถอะนะ พวกเราตาย ตายได้ไงไม่รู้ ว่าตายได้ไงไม่รู้แกไม่รู้หรอกว่าฉันนั้นได้มาบุกฐานแกแล้ว ตายไปซะ เอาอย่างนั้นทั่วเลย